สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆวันนี้ขอเสนอเมนูต้มข่าไก่จ้ะ อ่า จะทำกันยังไงไปดูกันเลย จ้ะเครื่องที่จะทำต้มข่าไก่นะก็ต้องมี ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด หอมใหญ่ มะนาว เอ่อมะเขือเทศ ต้นหอม พริกสดนะของน้านะใส่พริกสดด้วยนะจะมีรสชาติออกเผ็ดๆนิดหน่อย แล้วก็เนื้อไก่จ้ะน้าเป็นน้าใช้เป็นเนื้อสะโพกนะ แล้วก็มีเห็ด เอ่อมีน้ำปลา มีน้ำกะทิ เอ่อมีน้ำมะขาม น้ำตาลจ้ะ แล้วก็รสดี เดี๋ยวเราไปต้มกันเลย เอาจ้ะน้าก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกลงไปแล้วนะแล้วก็ใส่กะทิเลย ครึ่งกล่อง ก่อนเสร็จแล้ว เราก็ใส่เนื้อไก่เลยจ้ะ แล้วก็ตั้งไฟไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะ อ่ะ พอมันเดือดเราก็จะมาใส่ หอมใหญ่ลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลนะ นิดหน่อย เพราะว่าหอมใหญ่มันทำให้หวานอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เยอะ แล้วใส่ รสดีประมาณ ครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนั้นแหละกะกะเอาแล้วกันนะใส่อะไรนะก็กะเอาว่าน้าทำแค่ไหนอะไรเงี้ยมันทำจนชินแล้วเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ ก็คน แล้วก็ตั้งไปอย่างเงี้ย จนไก่มันสุกนะ แล้วก็จนในหอมใหญ่มันจะ นิ่ม ขึ้นนะจ๊ะ นี่เลย อ่ะ แล้วก็ตั้งไป เรื่อยๆ เอาจ้ะหลังจากที่เราก็ต้มไปจนไก่ สุกแล้วนะ เราก็ใส่น้ำมะนาวที่เราบีบเอาไว้เลยจ้ะ อ่าเดี๋ยวขอใส่ ลืมเปิดน้ำมะขามแป๊บนึงนะเอาจ้ะแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามนะ ลงไปเลย เสร็จแล้ว ใส่กะทิที่เหลือจ้ะ แล้วเดี๋ยวพอมันเดือดเราก็มาชิมกันนะแล้วก็ใส่ เห็ดกับใส่มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมที่เหลือจ้ะ แล้วก็มาเร่งไฟกันเลย เอาจ้ะ แล้วน้ำแกงของเราก็เดือดแล้วนะ นี่ เราก็ใส่เห็ดเลย ใส่ทั้งหมดเลย อ่ะ แล้วก็กดๆมันลงไปหน่อยนะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศเลยจ้ะ แล้วก็กดมันลงไป นี่เลย แล้วก็ต้นหอม แล้วเราก็ปิดไฟเลยจ้ะเพราะว่าเราเสร็จแล้วถ้าขืนยังเปิดไฟอีกนะเห็ดเราจะเปื่อยเยอะแล้วก็พวกไอ้ มะเขือเทศกับต้นหอมพวกนี้มันจะ เหี่ยวเร็วเพราะว่า เดี๋ยว กว่าเราจะกินใช่ไหมอ่ะมันก็อีกสักพักอะกว่าน้าจะกินอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตักเสิร์ฟกันจ้ะ เอาจ้าเราก็มาตักเสิร์ฟกันเลย หางไก่ เห็นไหมมะเขือเทศของเราก็ยัง หน้าตาโอเคอยู่ เอาจ้า และนี่ก็เป็นหน้าตา ต้มข่าไก่ที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปลองทำกันดูจ้าไม่ยากเลย โชคดีจ้า สวัสดีจ้า